เรียบร้อยจ้า น้ำพริกมะเขือพวง กุ้งเป็นตัวๆเลยค่ะ สุดยอดมากเลย ช่วงนี้มีฝนเริ่มตกลงมาแล้วค่ะ ไร่นาของเราก็เริ่มมีสีเขียวขจีมองไปตรงไหนก็ มีความสดชื่นค่ะ ความชุ่มชื่นจากสายฝนก็ทำให้ผลิตผลในไร่นาของเรา ออกผลเยอะแยะมากมายค่ะ นั่นก็คือความอุดมสมบูรณ์ของพื้นที่ภาคอีสานของเราที่มีอยู่ให้เห็นเยอะแยะมากมายเลยค่ะ มะเขือพวงหรือภาษาอีสานเรียกว่า หมากแข้งค่ะ มะเขือพวงเป็นผักที่หาง่ายในชุมชนค่ะ ซึ่งสรรพคุณที่ดีต่อสุขภาพนั้นเยอะแยะมากมาย อีกอย่างหนึ่งก็คือ มะเขือพวงช่วยลดความดันโลหิตสูงได้ดี นอกจากนี้มะเขือพวงเองก็มีกากใยสูง จึงช่วยในการขับถ่าย ยังพบว่าเขาช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด และช่วยลดไขมันในเลือดได้ดีทีเดียวค่ะ ห้างหุ้นส่วนจำกัดโชคนิตยาค่ะ เขามีผลิตภัณฑ์หลายอย่าง วันนี้เรามีกะปิอยู่3อย่างก็คือมีกะปิรวม กะปิเจค่ะ อันนี้เจ ตัวนี้ก็คือ กะปิน้ำพริกรสหวาน เดี๋ยวเราจะลองใช้กะปิน้ำพริกรสหวานของโชคนิตยานี่แหละค่ะทำ น้ำพริกมะเขือพวงของเราวันนี้ค่ะกะปิของจก.โชคนิตยา เขามีเลขอย.จดแจ้งนะคะ แล้วก็มีระบุวันหมดอายุที่ชัดเจน ขวดนี้มีเลขแจ้งหมดอายุก็คือวันที่ 26 มีนา ปี 2022 ก็คือปีหน้าค่ะ แล้วก็มีสัญลักษณ์ที่ ผ่านความน่าเชื่อถือของกรมอุตสาหกรรมของ โอท็อป ได้ผ่านการรับรองว่าสีที่ใช้การผลิตอาหารนั้นเป็นเครื่องหมายรับรองมาจากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ Product of Thailand มีการส่งออก 6 ประเทศ ก็ถือว่าเป็นสินค้าไทยอีก ชนิดหนึ่งบริโภคในครัวเรือนที่ดีเลยล่ะค่ะ มีฝาซีลอย่างดีเลย แล้วก็แกะค่ะ ว้าว ดูเนื้อกะปิเขานะคะ สุดยอด กุ้งเป็นตัวๆเลยค่ะ สุดยอดมากเลย กลิ่นหอมด้วย ล้างน้ำให้สะอาดเลยค่ะ เราจะเอาน้ำตาลมะพร้าวนะคะ ไปอบเพื่อให้เกิดกลิ่นหอมค่ะ เราก็เตรียมเอากะปินะคะ ห่อใส่ใบตอง แล้วเราก็จะเอาไปอบ เพื่อให้เกิดกลิ่นหอม และที่สำคัญก็คือถ้าเกิดเราเก็บไว้ได้นานหลายวันค่ะ โดยที่น้ำพริกกะปิของเราหรือน้ำพริกมะเขือพวงของเราจะไม่เสียง่ายค่ะ เราก็เตรียมเอาไปอบเลยค่ะ นี่ส่วนพริกหอมแดงและก็กระเทียมค่ะ เราก็จะเอาไปอบเหมือนกันค่ะ เพื่อให้เกิดกลิ่นหอม แล้วก็ทำให้น้ำพริกเราอยู่ได้หลายวันค่ะ เอาเข้าหม้ออบเลยค่ะ เตรียมหั่นมะนาวค่ะ
เครื่องเทศค่ะ นะคะหอมๆนะ
กะปิที่เราอบค่ะ อบด้วยใบตอง ว้าว หอมค่ะ หอมมากเลย ตาลมะพร้าวค่ะ ที่เราอบไว้เหมือนกัน นี่ หอมค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาไปตำน้ำพริกมะเขือพวงเลยค่ะ พริกหอมกระเทียมค่ะ ที่เราอบเอาไว้ค่ะ เราก็เอามาตำกะปินะคะที่เราอบเอาไว้ น้ำตาลที่เราอบเอาไว้ค่ะ เราก็อย่าเพิ่งใส่หมดเอาไว้ค่อยๆชิมแล้วค่อยๆเติมค่ะ จากนั้นเราก็ค่อยๆตำค่ะ ค่อยๆตำ เราตำกะปิกับน้ำตาลให้เครื่องเข้ากันนะคะ จากนั้นเราก็เติมมะเขือพวงลงไปค่ะ ตำพอแตกๆ พอบุบๆนะคะ เราบีบน้ำมะนาวค่ะ มะนาวก็สดๆจากสวนเลยนี่ เปรี้ยวหวานตามชอบนะคะ เราชอบเปรี้ยวเยอะเราก็บีบมะนาวเยอะๆเลยค่ะ เพราะมะนาวเรามีในสวนเต็มเลย เราเติมน้ำต้มสุกค่ะ เพื่อจะให้เขามีน้ำคลุกคลิกคลุกคลิกนะคะ เติมน้ำปลาด้วยค่ะ จะได้เกิดความกลมกล่อม แต่ไม่ต้องเค็มมากนะคะ โรยด้วยพริกขี้หนูสวนอีกนิดหน่อยค่ะ เท่านี้ก็เรียบร้อยค่ะ น้ำพริกมะเขือพวง เรียบร้อยจ้า น้ำพริกมะเขือพวง อาหารต้านความดันสูง อร่อยจนหมดถ้วยเลยค่ะ
คุณผู้ชมครับเคยเป็นกุ้งกันไหมครับ ไปหาคำตอบมานะครับผมถามคุณผู้ชมครับเคยเป็นกุ้งหรือเปล่าเคยเป็นกุ้งกันหรือเปล่า สวัสดีครับ เยี่ยมครับ
อย่าลืมกดติดตามให้ช่องนี้ด้วยนะคะ